ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์ วันนี้ยังคุยกับท่านเกี่ยวกับเรื่องของดิน ท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินที่เขาบอกว่า เวลาเราทำการเกษตร หรือจะเริ่มต้นทำการเกษตร หรือเราไปมีที่ดิน เราควรจะทำความรู้จักกับดินของเราให้ดี และหลายคนก็จะได้ยินคำว่า ตรวจดิน ไอ้คำว่าตรวจดินเนี่ยนะถามว่าตรวจอะไรนะครับตรวจดินที่ว่าเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปก็จะมักจะมาไปตรวจเพื่อจะดูว่ามันมีปริมาณธาตุอาหารเท่าไร มันมีอินทรีย์วัตถุไหมมันมีอะไรอะไรซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็จะพยายามใช้คำให้มันกว้างขึ้นไปอีก โดยผมมักจะบอกว่าตรวจสุขภาพดินประจำปี เราเป็นมนุษย์เราบอกว่าตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี มนุษย์อาจจะต้องประจำปี แต่ว่าถ้าในแง่ของดินเนี่ย ผมว่าในรอบสองปีหรือสามปีก็ยังพออนุโลม แต่ถ้าเราบอกว่าตรวจสุขภาพดินเนี่ย มันจะกว้างขวางกว่าการตรวจดินธรรมดา ตรวจดินธรรมดาเราดูเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อดินเรื่องอินทรีย์วัตถุเรื่องธาตุอาหาร แต่ถ้าก็มีคำว่าสุขภาพก็ไปด้วย เราจะดูว่าในดินเนี่ยมันมีเชื้อสาเหตุโรคพืชร้ายกาจรุนแรง พวกไฟทอปเทอร่าพิเทียมไฟฟิวซาเรียมสเคอโรเทียมอะไรบ้างหรือเปล่าที่มันเป็นเชื้อสาเหตุในในในดินเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากแฟนๆรายการที่เคารพเอาไว้ด้วยนะครับว่าเรื่องนี้ลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้เวลาเราเราจะเก็บตัวอย่างดินไปตรวจเนี่ยก็ถ้าเป็นพืชทั่วๆไปที่เราปลูกรากตื้นเราก็ปลูกเฉพาะชั้นหน้าดินไป แต่อย่างกรณีถ้าเป็นไม้ผลเนี่ยบางทีจะต้องเก็บดินไปสองระดับ ระดับล่างกับระดับบน เอาไปตรวจ เวลาเราจะเก็บดินไปตรวจเราก็เดินสุ่ม นะฮะ สมมติถ้าที่ดินสัก กี่ไร่อะห้าไร่สิบไร่ เก็บสักสิบจุดยี่สิบจุด นะครับ เราก็เดินสุ่มเอาเสียมไป นะ แทง แทงดินให้เป็นรูปลิ่ม แทงซ้ายแทงขวา แต่พอได้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราต้องปาดเอาหน้าดินเนี่ยออก เอาดินด้านข้างซ้ายออกข้างขวาออกข้างล่างออก เอาเฉพาะเนื้อดินตรงกลางนะครับ จุดหนึ่งได้มาหน่อยหนึ่ง เดินไป เก็บมาอีก นะโดยต้องไม่ลำเอียงนะ ไม่ลำเอียงเดินสุ่มไปเรื่อย เก็บไปเรื่อยเลยครับ จนกระทั่งได้ดินมาประมาณครึ่งกิโลพอได้ประมาณครึ่งกิโลแล้ว เราก็เอามา สุ่ม เอามาส่ง ตรวจ หน่วยงานที่รับตรวจนะครับ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัย ก็ อย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็จะเป็นภาควิชาปฐพีวิทยา ปฐพีที่แปลว่าดินนี่แหละ นะเขาก็จะมีบริการตรวจหรือ ท่านจะไปซื้อเครื่องมือตรวจ เอามาทำเอง ก็ก็มี นะครับ ตั้งแต่ตรวจค่า พี เอช ตรวจค่า ดิน เอ็น พี เค มีเท่าไหร่อะไรอินทรีย์วัตถุต่างๆทำเองก็ได้ หรือท่านจะส่งไปที่ กรมพัฒนาที่ดิน ถ้าแต่ละจังหวัดก็จะมีสถานีพัฒนาที่ดินอยู่ใช่ไหมครับนั่นน่ะเราก็ไปส่งตัวที่นั่นได้หรือจะเป็นกรมวิชาการเกษตร เอาเป็นว่าจะเจอหน่วยงานเกษตรที่ไหนเข้าไปถามเขา เขาไม่รู้เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำแล้วก็จะบอกต่อไปเอง ทีนี้เวลาเขาตรวจมาเนี่ยค่าวิเคราะห์ดินเนี่ย เขาก็จะวิเคราะห์มาให้เราสองอย่าง หนึ่งวิเคราะห์ทางเคมี กับสองวิเคราะห์ทางกายภาพ นะ วิเคราะห์ทางเคมีก็คือว่าเขาก็จะตรวจดูว่า มันมีปริมาณอินทรีย์วัตถุ ที่เขาใช้ตัวย่อว่า โอ เอ็ม Organic Matter เท่าไหร่ มีปริมาณฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เท่าไหร่ มีธาตุอาหารรองเช่นแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน นะ เท่าไหร่ มีปริมาณธาตุอาหารเสริมอย่างเหล็กสังกะสี นะ แล้วก็อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ว่าไปจนครบ และนอกจากนั้นก็คือค่าความสามารถในการแลกเปลี่ยนเป็นประจุบวกที่เรียกว่า ซี อี ซี และสภาพการนำไฟฟ้าที่เรียกว่า อี ซี แล้วก็ค่าความอิ่มตัวด้วยประจุบวกที่เป็นด่าง บี เอส อันนี้ถ้าเผื่อใครสนใจ ซี อี ซี อี ซี บี เอส ท่านก็ อีตอนที่ไปรับผลตรวจเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาส่งใส่ซองมารับผลตรวจ นั่งคุยกับเขาเลย ไอ้ตัวเนี้ยมันอะไร ไหนอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ แต่ละตัวละตัวให้เขาอธิบายให้ฟัง ส่วนการวิเคราะห์ทางกายภาพอย่างเช่นว่าเนื้อดิน ขนาดของอนุภาคมีดินทรายความหนาแน่นรวมความหนาแน่นของอนุภาคความชื้นในดิน ความจุความชื้นค่าความจุความชื้นอะไรต่ออะไรต่างๆมันมีรายละเอียดเยอะ นะครับเอาเป็นว่าพอรับผลตรวจก็ให้เขานั่งอธิบายให้ฟัง ทีนี้ท่านผู้ฟังครับเรามารู้จักกับ ทรัพยากรดินในประเทศไทยเราหน่อย นะ ถ้าดินตามชายฝั่งทะเล เราก็เรียกว่า ดินชายเลน นะมีน้ำทะเลท่วมถึงอยู่เป็นประจำ โดยทั่วไปเราก็มักจะเป็นดินเค็ม หรือมีชั้นสะสมของไพไรต์ ที่อยู่ในดินล่าง นะดินชายเลนนั้นจะมีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดห้า นะครับนี่ นะครับดินชายเลน ดินพลุ หรือดินอินทรีย์ ก็คือดินที่มีอินทรีย์วัตถุ สะสมอยู่ในดิน มากเกินไป คือมีมาก มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดิน ทำให้เนื้อดินหลวมไม่ยึดเกาะกันเท่าที่ควร งั้นดินพรุ จะพบในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำขังตลอดทั้งปี ความหนาของชั้น อินทรีย์นั้นอาจจะหนาตั้งแต่ ห้าสิบ เซนติเมตรจนถึง สอง เมตร ปกติดินพรุจะมีสภาพเป็นป่าพรุ มีน้ำแช่ขังตลอด ยกเว้นบริเวณขอบพรุ ที่มีชั้น อินทรีย์ไม่หนามากนัก ก็อาจจะนำมาใช้ทำการเกษตรได้แต่ว่าดินพรุเป็นดินที่ติดไฟ ง่าย ถ้าตอนมันแห้ง บางทีข้างบนดับนะแต่ข้างล่าง ยังเผาไหม้อยู่ นะครับ อย่างในประเทศไทยก็มักจะมีตะกอน ดินพรุอยู่ทางใต้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ บางทีก็ติดไฟ แล้วก็ยุบตัวลงไป ไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าอินทรีย์วัตถุเยอะๆแล้วมันจะดีนะครับเนี่ยไม่ดีถ้าเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปก็เป็นดินพรุ นะครับอ่าดินเปรี้ยวจัดเดี๋ยววันหลังค่อยลงรายละเอียดนะครับ ดินเค็ม เนี่ยผมพูดไปบ้างแล้ว นะเค็มเนื่องจากเกลือ นะแล้วก็ดินด่างหรือเรียกบางคนเรียกว่าดินเนื้อปูน นะครับดินเหนียวสีแดง นะครับ แล้วเราจะค่อยมาแจ้งรายละเอียดในโอกาสต่อๆไปนะครับ ดินเหนียวลุ่ม นะครับ เออดินเหนียวดอน ดินที่มีชั้น ดาน นะชั้นดานแปลว่าเป็นดินดานอยู่ข้างล่าง ดินร่วนปนทราย นะดินร่วนปนทรายแป้ง นี่ ดินทราย หรือดินทรายจัด ดินปนกรวด ดินตื้น ดินบนที่ลาดชันสูง เนี่ยครับ แล้วในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยเรา ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาก็จะแบ่งดิน ออกเป็นดินชุดต่างๆผมเสียดายมากนะ ผมเคยมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง ที่ระบุ ดินชุดต่างๆทั้งหมดเลย แต่ว่าตอนผมเป็นอาจารย์เนี่ย ผมเป็นอาจารย์ที่ใจดีครับ ก็ให้นิสิตยืมไปอ่าน และ บางคนก็ยืม แล้วเห็นว่าดีแล้วเป็นหนังสือหายากไม่คืนผมเลย ก็หายไปตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ บ่นน้อยใจนิดหน่อย นะครับ อ่ะพี่น้องครับทีนี้ท่านฟังฟังผมแล้วเนี่ยท่านสนใจรายละเอียดยังไงว่าดินที่บ้านท่านนั้นเอ๊ะฟังผมพูดแล้วมันน่าจะเข้าข่ายอะไรเช่นว่า น่าจะเป็นดินเหนียวสีแดง เออมันมีลักษณะยังไงเอออย่างนี้ก็ค่อยแจ้งรายละเอียดกันต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ แอทไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสาม ม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ at sign บี ยู เอ เอ็น สอง สี่ เก้า สี่ นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน